สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SaRaRew แหล่งรวมความรู้ที่คุณไม่ต้องรอ วันนี้เราจะพาทุกท่านทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน มันคืออัญมณีแห่งวิศวกรรมการบินจากฝรั่งเศส เพชฌฆาตบนท้องฟ้าที่หลายชาติต้องการครอบครอง มันคือ Dassault Rafale ครับ เคยจินตนาการไหมครับว่ามีเครื่องบินรบเพียงลำเดียว แต่ทำได้ทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการครองอากาศ ทิ้งระเบิดโจมตี สอดแนม จมเรือรบ หรือแม้กระทั่งภารกิจป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์ มันมีอยู่จริง และชื่อของมันคือ ราฟาล ซึ่งแปลว่า ลมกระโชก ชื่อที่สะท้อนถึงพลังของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ อะไรที่ทำให้เครื่องบินรบลำนี้พิเศษกว่าใคร วันนี้ SaRaRew จะเจาะลึกทุกมิติไปกับเรื่องราวของ Dassault Rafale กันครับ จุดเริ่มต้นแห่งความทะเยอทะยาน เมื่อฝรั่งเศสขอแยกทาง เรื่องราวของราฟาลต้องย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ตอนนั้นชาติยุโรปอย่างสหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และฝรั่งเศส ได้จับมือกันพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ แต่ฝรั่งเศสกลับมีความต้องการที่แตกต่างออกไป นั่นคือต้องการเครื่องบินรบที่สามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ด้วย ซึ่งหมายถึงโครงสร้างต้องแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และมีขนาดไม่ใหญ่เกินไป เมื่อความต้องการไม่ตรงกัน และเกิดความขัดแย้งเรื่องบทบาทผู้นำโครงการ ในที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ฝรั่งเศสจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่กล้าหาญมาก คือการถอนตัว แล้วมุ่งมั่นพัฒนาเครื่องบินรบของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว นี่คือจุดกำเนิดของราฟาลครับ มันไม่ได้เกิดจากความร่วมมือ แต่เกิดจากความเชื่อมั่นในศักยภาพและศักดิ์ศรีของชาติฝรั่งเศส ขณะที่ชาติที่เหลือเดินหน้าพัฒนาเครื่องบินของตนเองต่อไป จนกลายเป็นคู่แข่งคนสำคัญของราฟาลในเวลาต่อมา สถาปัตยกรรมแห่งความเหนือชั้น ปีกสามเหลี่ยมและคานาด เมื่อคุณมองดูราฟาล สิ่งที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ที่สง่างามแต่ดุดัน การออกแบบของมันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันมีความสามารถรอบด้าน ราฟาลใช้การออกแบบที่เรียกว่า close couple canard คือมีปีกขนาดเล็กที่เรียกว่าคานาดอยู่ด้านหน้าของปีกหลักทรงตรีโกณหรือ Delta Wing การผสมผสานนี้ทำให้ราฟาลมีความสมดุลอย่างน่าทึ่ง มันสามารถหักเลี้ยววงแคบได้อย่างฉับพลันในการต่อสู้ระยะประชิดหรือ dogfight แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสถียรอย่างยิ่งเมื่อต้องบินด้วยความเร็วสูง การออกแบบนี้ยังช่วยให้ราฟาลขึ้นลงจอดโดยใช้ทางวิ่งสั้นมากยิ่งอยู่ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน นอกจากนี้มันยังช่วยให้ราฟาลมีความสามารถที่เรียกว่า Super Cruise คือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องเปิดสันดาปท้ายทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง และอยู่ในสมรภูมิได้นานขึ้น หัวใจและสมอง ขุมพลังและอิเล็กทรอนิกส์สุดล้ำสมัย ถ้าโครงสร้างคือร่างกาย หัวใจและสมองของราฟาลก็คือสิ่งที่ทำให้มันอันตรายถึงขีดสุดครับ หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ไอพ่น Snecma เอ็ม แปดสิบแปด สอง เครื่องยนต์ ให้แรง thrust มหาศาล มีอัตราเร่งที่น่าทึ่ง และถูกออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายในสนามรบ แต่สิ่งที่ทำให้ราฟาลก้าวข้ามเครื่องบินรบยุคเดียวกันคือ สมองหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน ซึ่งประกอบด้วย สาม ทหารเสือคนสำคัญ หนึ่ง คือเรดาร์ อาร์ บี อี สอง เอ อี เอส เอ Active Electronic Scan Array นี่คือเรดาร์ยุคใหม่ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายสิบเป้าหมายพร้อมกัน ทั้งบนฟ้าและบนพื้นดินในเวลาเดียวกัน ที่สำคัญสัญญาณของมันยังตรวจจับได้ยากกว่าเรดาร์แบบเก่าทำให้ศัตรูไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกจับจ้องอยู่ สอง คือ โอ เอส เอฟ หรือระบบตรวจจับด้วยแสงและอินฟราเรด มันคือดวงตาที่ทำงานแบบเงียบเชียบ สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องบินข้าศึกได้ในระยะไกล โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ทำให้ราฟาลสามารถซุ่มล่าเหยื่อได้โดยที่เป้าหมายไม่รู้ตัวเลย และ สาม คือ Spectra นี่คือเกราะอิเล็กทรอนิกส์ หรือนางฟ้าผู้พิทักษ์ของราฟาล มันสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเรดาร์หรือการถูกล็อกเป้าจากขีปนาวุธ เมื่อตรวจพบมันจะตอบสนองอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการก่อกวนสัญญาณเรดาร์ศัตรู หรือปล่อยเป้าลวงเพื่อเบี่ยงเบนขีปนาวุธ ที่สุดแห่งความล้ำหน้าคือ Sensor Fusion ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของราฟาลอยู่ตรงที่ การนำข้อมูลจากทุกส่วนมาหลอมรวมกัน หรือที่เรียกว่า Sensor Fusion ครับ ในเครื่องบินรบรุ่นเก่า นักบินต้องดูจอหลายจอและประมวลผลเอง แต่ในราฟาลคอมพิวเตอร์กลางจะรับข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์ แล้วประมวลผลให้เป็นภาพสถานการณ์รบเดียวที่เข้าใจง่าย แสดงผลบนจอภาพขนาดใหญ่ตรงหน้านักบิน สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงบทบาทของนักบินไปโดยชั้นสิ่งครับ จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ควบคุมเซ็นเซอร์ กลายเป็นผู้จัดการและตัดสินใจทางยุทธวิธี นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ และตัดสินใจได้เร็วกว่าศัตรู นี่คือความได้เปรียบที่ชี้เป็นและชี้ตายในสนามรบยุคใหม่ Omnirole ในทางปฏิบัติ คลังอาวุธที่ทำได้ทุกอย่าง คำว่า Omnirole หรือทุกบทบาทจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีอาวุธที่เหมาะสม และราฟาลก็ถูกออกแบบให้บรรทุกอาวุธได้หลากหลายแบบหนึ่ง ด้วยตำแหน่งติดอาวุธมากถึง สิบสี่ จุด มันสามารถแบกน้ำหนักอาวุธและเชื้อเพลิงรวมกันได้มากกว่า เก้าจุดห้า ตัน คลังอาวุธของมันพร้อมสำหรับทุกภารกิจ สู้รบกลางอากาศ มันใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลเมทโอที่เร็วและยิงได้ไกลสุดๆ และขีปนาวุธมิก้าที่มีความคล่องตัวสูง โจมตีภาคพื้นดิน มันสามารถใช้ระเบิดอัจฉริยะ เอ เอ เอส เอ็ม Hammer ที่นำวิถีโดยดาวเทียมอย่างแม่นยำ หรือใช้อาวุธปล่อยนำวิถีร่อน Scalp อี จี เพื่อโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึก ต่อต้านเรือรบ มันติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี เอ เอ็ม สามสิบเก้า Exocet ที่มีชื่อเสียงก้องโลก ภารกิจนิวเคลียร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับฝรั่งเศส ราฟาลคือเครื่องบินเพียงแบบเดียวที่สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีนิวเคลียร์ เอ เอส เอ็ม พี เอ ได้ แสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจที่สูงที่สุดที่กองทัพมีต่อมัน บทพิสูจน์จากสมรภูมิจริงสู่ความสำเร็จในการส่งออก ในช่วงแรก ราฟาลถูกมองว่าเป็นเครื่องบินที่ดีแต่แพงเกินไป แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อมันได้พิสูจน์ตัวเองในสมรภูมิจริง ทั้งในอัฟกานิสถาน ลิเบีย อิรัก และซีเรีย มันได้แสดงให้โลกเห็นถึงประสิทธิภาพ ความน่าเชื่อถือ และความแม่นยำในการโจมตี ชื่อเสียงที่ได้รับการพิสูจน์นี้ทำให้หลายชาติต่างหันกลับมามองมันอีกครั้ง และท้ายที่สุด ความสำเร็จก็มาถึง อียิปต์ กาตาร์ อินเดีย กรีซ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอีกหลายชาติต่างเข้าคิวสั่งซื้อ จากเครื่องบินที่เคยถูกมองข้าม ราฟาลได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ขายดีที่สุดในทศวรรษที่ผ่านมา บทสรุปไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่คือปรัชญา และทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวของ Dassault Rafale ครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี แต่มันคือผลผลิตของวิสัยทัศน์และความกล้าหาญที่จะแตกต่าง จากจุดเริ่มต้นที่ต้องแยกทางจากพันธมิตร สู่การเป็นเครื่องบินรบ Omnirole ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากสมรภูมิจริง ราฟาลได้จารึกชื่อของตัวเองในฐานะหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยินชื่อราฟาล ขอให้นึกถึงภาพของพายุที่เกรี้ยวกราด นักฆ่าเลือดเย็นที่รวมอยู่ในร่างเดียวกัน มันคือลมหายใจแห่งเทพเจ้าสงครามจากฝรั่งเศส ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงผลของสงครามได้ในพริบตา สำหรับวันนี้สาระเร็วต้องขอลาไปก่อน แต่รับรองว่าในตอนหน้าเราจะมีความรู้ที่น่าตื่นเต้นมาเสิร์ฟให้ทุกท่านอีกแน่นอน สวัสดีครับ